เราจะมาร้องเพลง อะไรกัน
เส้นทางลูกผู้หญิง
ลูกผู้หญิงนะคะ ของ
ของทับทิมเวียโซ
นะคะดัดแปลงมาจาก
ดัดแปลงมาจากพี่เสกโลโซ
พบกีตาร์กลางเลยนะ เริ่มเลย เส้นทางของฉันนี้ มันต้องมีเติมมีแต่งกันบ้าง เสื้อผ้ารองเท้า ก็ต้องซื้อมันมาให้ได้
นี่แหละรสชาติของฉันนี่ เราจะสวยต้องแต่งต้องทำให้ผู้ชายหลงละเลง กับภาพลวงตา
เส้นทางของฉันนี้ มันต้องมีเมคอัพกันบ้าง แต่อย่ามาทากทาง ซ้ำเติมให้มากเกินไป
คนที่ไม่มีลิปสติก
เสียงกูใหญ่มาก
คือคนที่มันไม่ทาอะไร แอคกันแบบอายอาย โอ้มันยืนใกล้แฟนกู
เดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าที่ซื้อแท้ขี้ตา อะไรกันนักหนา พอกูแต่งหน้าแม่งว่ากันใหญ่ ชอบให้กูอาย ไม่ให้เกิดกันเลยได้ไง น้องกูลาย ไอ้ควายเอ้ย
ถ้าหากมันเฟล กูจะซื้อแม่งให้หนัก ประหยัดกันดีนัก แชมพูครีมกินน้ำนม
รู้เลยว่ามัน
อารมณ์ไม่ค่อยดี
เหมือนเหมือนเด็ก hardcore
จึงแต่งเพลงนี้ เตือนกันเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งใส่กูเด้อ
เก็บปากไว้ดูส้นตีนแม่งเถอะ
ปากว่าดูส้นตีนซุปเปอร์ตีนไก่เหอะ
เก็บปากไว้ด่ากูเถอะ
เก็บปากไว้ทาลิปสติกเถอะ
เก็บปากไว้ทาลิปมันเถอะ
เก็บปากไว้ดูส้นตีนไก่เถอะ
เก็บปากไว้ดูส้นตีนซุปเปอร์ตีนไก่เถอะ
แค่นี้แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เก็บตังค์ไว้ซื้อเพื่อนบ้านเถอะ
เก็บตังค์ไว้ เก็บตังค์ไว้ซื้ออะไรก็ได้ทั้งมึง
เดี๋ยวมึงเหอะแค่นี้แหละ
อ่าจบ
เย็ดเป็ด
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย